สวัสดีครับพบกับผมเกื้อฟัลเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่ารายการนี้คือรายการใหม่นะครับชื่อรายการว่าฟันเกาเล่าเรื่องโดยรายการนี้นะครับผมจะนำเรื่องเล่าต่างๆนะครับที่ผมอยากจะเล่ามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับไม่จำกัดนะครับว่าเฉพาะเรื่องฟุตบอลเรื่องอื่นๆผมก็จะนำมาเล่านะครับแต่เรื่องราววันนี้นะครับเรื่องแรกที่ผมจะเล่านั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับถ้วยฟุตบอลโลกนะครับถ้าพูดถึงถ้วยฟุตบอลโลกเนี่ยหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพแต่ยังมีหลายคนนะครับยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้วยบอลโลกเนี่ยมันมีอยู่ถึง2ใบด้วยกันซึ่งถ้วยที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยคือถ้วยใบที่2นะครับหลายๆคนอาจสงสัยแล้วนะครับว่าเอาแล้วถ้วยใบที่1มันหายไปไหนมันอยู่ที่ไหนแล้วล่ะตอนนี้แน่นอนครับว่าวันนี้แหละครับผมจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันนะครับก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟัลเกาก่อนแล้วกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอพูดถึงประวัติฟุตบอลโลกคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับโดยเริ่มแรกนะครับประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกเนี่ยเริ่มต้นในปี 1930 เมื่อสหพันธ์ฟุตบอลระหว่างประเทศหรือฟีฟ่าเนี่ยต้องการที่จะจัดการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศขึ้นมาในลักษณะที่เป็นการแข่งแบบมืออาชีพนะครับที่ต่างจากช่วงก่อนหน้านี้ที่แม้จะมีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศในกีฬาโอลิมปิกแต่นั่นเป็นเพียงการแข่งขันของมือสมัครเล่นเท่านั้นและในตอนนั้นเองนะครับคนที่รับตำแหน่งประธานฟีฟ่านั่นก็คือจูริเม่โดยป๋าริเม่นะครับแกได้ผลักดันการแข่งขันฟุตบอลนอกเหนือจากโอลิมปิกขึ้นมาจนประสบความสำเร็จและได้ข้อตกลงว่าฟีฟ่าจะเป็นผู้จัดงานเองโดยเลือกประเทศอุรุกวัยนะครับเป็นสถานที่จัดฟุตบอลโลกครั้งแรกอย่างเป็นทางการและได้เชิญนานาประเทศเนี่ยเข้ามาทำการแข่งขันในครั้งนี้สุดท้ายนะครับชัยชนะครั้งแรกที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกก็ตกเป็นของเจ้าภาพอย่างอุรุกวัยนะครับที่เอาชนะทีมชาติอาร์เจนตินาไปได้ท่ามกลางสายตาผู้ชมมากกว่า 93,000 คนนะครับณสนามกีฬาเอสตาดิโอเซนเตนาริโอนะครับแน่นอนครับว่าเมื่อพูดถึงฟุตบอลโลกแล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดไปไม่ได้และเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญนั่นก็คือถ้วยรางวัลโดยถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกในตอนนั้นนะครับมีชื่อว่าวิกตอรี่โดยมีสัญลักษณ์เป็นเทพีไนกี้นะครับเทพีแห่งชัยชนะในปกรณัมกรีกและต่อมานะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานฟีฟ่าผู้ให้กำเนิดงานฟุตบอลโลกจึงเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นจูริเม่ซึ่งผลงานการออกแบบถ้วยจูริเม่นั้นนะครับเป็นของอาเบลลาเฟอร์ประติมากรชื่อดังชาวฝรั่งเศสที่ทำขึ้นมาโดยมีส่วนประกอบจากเงินและทองคำหนัก 3.8 กิโลกรัมตัวถ้วยนะครับมีความสูงถึง 35 เซนติเมตรส่วนฐานของถ้วยนะครับแต่เดิมเนี่ยเป็นหินอ่อนสกัดและต่อมาเนี่ยจึงเปลี่ยนเป็นอัญมณีสีฟ้าหรือไพฑูรย์และตรงบริเวณมุมทั้ง4ด้านของฐานนะครับมีการสลักชื่อของชาติที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกจำนวน 9 ทีมนับตั้งแต่ปี 1930 ถึง 1970 ด้วยกันนะครับและโดยปกติแล้วนะครับถ้วยรางวัลนี้จะไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของทีมชาติใดอย่างถาวรนะครับแต่จะอยู่กับชาตินั้นชั่วคราวจนกว่าจะมีการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งต่อไปและในปี 1938 นะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยถ้วยฟุตบอลโลกเนี่ยอยู่ในการครอบครองของประเทศอิตาลีและช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงสงครามโลกโดยได้มีทหารนาซีเยอรมันนะครับบุกเข้ามาค้นเพื่อยึดเอาถ้วยไปแต่สุดท้ายเนี่ยประธานสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอิตาลีเนี่ยสามารถนำไปซ่อนไว้ได้เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ถ้วยเนี่ยเกือบจะหายไปแบบไม่ได้คืนแล้วนะครับและต่อมานะครับในปี 1966 ก่อนการแข่งขันรอบสุดท้ายที่ประเทศอังกฤษ ตอนนั้นนะครับถ้วยจูริเม่เนี่ยได้ถูกนำไปตั้งโชว์ไว้ที่หอกลางเวสต์มินสเตอร์ แต่แล้วนะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โดยถ้วยนะครับได้หายไปในตอนกลางวันแสกๆ แต่นับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ยังโชคดีนะครับเพราะหลังจากนั้น 7 วันต่อมาเนี่ยเจ้าสุนัขที่ชื่อว่าพิกเคิลเนี่ยได้ไปเจอถ้วยรางวัลนี้ ซึ่งเป็นสุนัขของคู่สามีภรรยาเดวิดและเจนคอร์เบตที่ได้พาไปเดินเล่นแถวเบลล่าฮิลล์นะครับทางตอนใต้ของกรุงลอนดอน โดยพบในบริเวณพุ่มไม้นะครับในสภาพที่ถูกห่อไว้ด้วยกระดาษตอนนั้นนะครับถึงขั้นมีการเรียกเจ้าหน้าที่มาเก็บกู้เพราะนึกว่าเป็นวัตถุระเบิดกันด้วยซ้ำนะครับ และในปี 1970 นะครับถ้วยจูริเม่เนี่ยก็ได้ตกไปอยู่ในมือของทีมชาติบราซิลอย่างถาวร จากการให้กฎในยุคนั้นว่าทีมชาติใดที่สามารถครองแชมป์ได้ 3 สมัย จะได้ครอบครองถ้วยจูริเม่แบบถาวร และแน่นอนก็ว่าทีมชาติแรกที่สามารถก้าวเข้าไปถึงสมัยที่ 3 ของการเป็นแชมป์นั่นก็คือทีมชาติบราซิลนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับในปี 1983 เนี่ยถ้วยจูริเม่ที่ถูกจัดแสดงไว้ที่สำนักงานสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติบราซิลในเมืองริโอเดจาเนโรเนี่ยมันก็ได้ถูกขโมยอีกครั้งนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยมันกลับหายไปตลอดกาลและถาวรพอถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่มีใครรู้ว่าถ้วยใบนี้มันหายไปไหน และใครเป็นคนขโมยนะครับมีเพียงแต่เรื่องเล่านะครับว่าอาจจะเป็นโจรบราซิลที่ขโมยไปแล้วเอาไปหลอมละลายเป็นทองเอาไปขายหมดแล้วก็เป็นได้นะครับแต่ถึงปัจจุบันนี้นะครับคำตอบเหล่านี้ก็ยังไม่มีใครหาคำตอบได้นะครับเป็นเพียงปริศนาจนถึงทุกวันนี้นะครับผม และถึงแม้จะไม่มีถ้วยจูริเม่แล้วนะครับแต่ทางฟีฟ่าเนี่ยก็ได้มีการจัดทำถ้วยรางวัลอันใหม่ขึ้นมานะครับในปี 1971 ซึ่งเป็นถ้วยลูกโลกใบที่เรารู้จักกันนี่แหละครับนั่นก็คือถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพออกแบบโดยซิวิโอกาซานิก้านะครับซึ่งเป็นศิลปินชาวอิตาเลียนและตัวถ้วยนั้นนะครับไม่ได้เพียงแค่ชุบทองคำแบบถ้วยจูริเม่หากแต่ทำขึ้นมาจากทองคำบริสุทธิ์ล้วนๆ18 กะรัตนั่นทำให้น้ำหนักของถ้วยใบนี้นะครับหนักกว่าเดิมถึง 2 เท่าโดยน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 6.175 กิโลกรัมและฐานของถ้วยนะครับมีเส้น 2 ชั้นทำจากมรกตในส่วนใต้ฐานของถ้วยนั้นนะครับมีการสลักปีและชื่อของทีมผู้ชนะเลิศฟุตบอลโลกตั้งแต่ปี 1974 และสำหรับถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพนั้นนะครับจะใช้ไปจนถึงปี 2038 ตามที่วางแผนเอาไว้นะครับและถ้วยใบนี้นะครับจะไม่มีการถูกขโมยแบบถ้วยจูริเม่แน่นอนนะครับเพราะว่าทางฟีฟ่านั้นนะครับที่ออกข้อบังคับให้มอบถ้วยแบบจำลองขึ้นแก่แชมป์ฟุตบอลโลกแทนนะครับซึ่งหมายความว่าถ้วยใบนี้นะครับจะอยู่กับฟีฟ่าตลอดและไม่ได้มีการถูกเคลื่อนย้ายไปกับทีมใดๆจึงยากที่จะถูกขโมยหรือสูญหายครับผม และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับปริศนาการหายไปของถ้วยฟุตบอลโลกอย่างจูริเม่และก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนคิดว่าถ้วยจูริเม่นั้นยังอยู่หรือเปล่าหรือถูกหลอมละลายเอาไปขายแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็บอกผมหน่อยแล้วกันหรือใครนะครับอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับและถ้าผมพูดผิดหรือให้ข้อมูลผิดยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครยังชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟันเก่าหน่อยและกันนะครับกดกันเข้าไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้ววันนี้ผมเกื้อฟันเก่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
ไอ้เกื้อช่วงนี้กูว่างอ่ะมันช่วยแนะนำไหม
นี่ไงช่องเกื้อฟันเกา
เฮ้ยดีไงวะ
เขามีทั้งข้อมูลฟุตบอลเชิงลึกมีทั้งบล็อกเฮฮาแถมสอนเล่นเกมอีกด้วย
เฮ้ย เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ไป subscribe
โอเคเพื่อน
แต่ระวังติดนะ
ไม่ติด
กูจะรอดู
จะไปแต่ว่าหิวข้าวไป
ไปดิไป ไหนมึงบอกไม่ติดไงวะ
กูไม่ติดกูแค่ดูตลอดเฉย
นี่แหละครับช่องเกื้อฟันเก่าถ้าใครชอบก็ไป subscribe กัน
บอกหน่อยรู้อยู่